เตอร์กิ อลาสซิกไม่สนใจบิวอล เบนาวิเดซ โดยล่าสุดนั้นเตอร์กิ อลาสซิก ประธานกลุ่มทุนด้านมวยของประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ออกมาเปิดเผยกับนิตยสารเดอะริงว่า ผมไม่สนใจบิวอล เบนาวิเดซอีกต่อไปแล้ว และผมจะไม่เสนอราคาแต่อย่างใด ผมคิดว่าบิวอลรู้ว่าใครทำเพื่อเขา และใครทำอะไรไม่ได้ คำแนะนำของผมสำหรับบิวอลคืออย่ามาสาย เพราะทุกวันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป อาราซิกกล่าวในบทความบนเว็บไซต์ของเดอะริงสำหรับดิมิทรี บิวอลเขาเป็นนักชกในวัย 34 ปี เจ้าของสถิติการชก ชนะ 24 ครั้ง ชนะน็อก 12 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง เขาเคยขึ้นชกมาแล้ว 4 ไฟต์ล่าสุดในกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมทั้ง 2 ไฟต์กับทาง artur beterbiev และไฟต์ล่าสุดบิวอลก็สามารถล้างแค้นจากความพ่ายแพ้ในครั้งแรกไปได้ เมื่อเดือนที่ผ่านมาทำให้ทางเตอร์กี้อาราซิกมีความหวังให้เกิดไฟต์ที่ 3 ระหว่างดิมิทรี บิวอลและ artur beterbiev จนเขาเองชู 3 นิ้วขึ้น แสดงท่าทีว่าเขาตั้งใจจะจัดไฟต์ที่ 3 ระหว่างนักมวยในรุ่นน้ำหนัก 175 ปอนด์ชั้นนำ2คนนี้ แต่ล่าสุดแผนการดังกล่าวก็กลับขัดแย้งกับทาง WBC ซึ่งมีกำหนดให้บิวอลต้องป้องกันแชมป์กับทางเดวิด เบนาวิเดซนักชกในวัย 28 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 30 ครั้ง ชนะน็อก 24 ครั้ง เขายังไร้พ่าย และทางเบนาบิเดสเอง เขาก็มีตำแหน่งแชมป์ชั่วคราว และล่าสุดเขาก็เอาชนะเดวิดโมเรลมาได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ซึ่ง WBC ให้เวลาดิมิทรี บิวอลและเดวิด เบนาบิเดส 30 วันในการเจรจา ซึ่งจากนั้นก็จะมีการสั่งให้มีการยื่นประมูลไฟในวันที่ 8 เมษายน หากบิวอลตัดสินใจเลือกทางอื่น WBC ก็มีสิทธิ์ที่จะริบเข็มขัดของเขา และเลื่อนตำแหน่งเดวิด เบนาบิเดสให้เป็นแชมป์โลกเต็มตัวต่อไปนั่นเอง